สวัสดีวันเสาร์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมมาที่วัดเชียงมั่นครับ วัดเก่าของเชียงใหม่ครับ พระเจ้ามังรายนี่เป็นผู้ทรงให้สร้างวัดนี้ก่อนที่จะสร้างเมืองเชียงใหม่ครับ ดูรอบๆวิหารนะครับ อันนี้รูปถ่ายของพระเจ้ามังรายครับ สาธุ สาธุ รูปถ่ายของพระเจ้ามังรายนะครับ สาธุ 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 ดูผาผนัง มาดูผาผนัง ศิลปะ ศิลปะนะครับ ญาติโยมก็ทยอยกันมาครับ ทีละ สามสี่ คนครับ ทั้งชาวต่างชาติแล้วก็คนเชียงใหม่และคนต่างจังหวัดครับ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ